ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
น้องแบงค์
ครับ
น้องแบงค์ คุยกับคุณพ่อคุณแม่หน่อยเรื่องตรงนี้นะ ฮะน้องแบงค์กำลังทำอะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้นะครับก็เข้าร่วมโครงการนะครับ Neo Star Project One นะครับของบริษัท Neo Life นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้ผมประนามนะครับก็ได้หมายเลข N136 นะครับตอนนี้ก็เปิดรับสมัครรอบที่3ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รวมทั้งหมดก็น่าจะ700กว่าคนนะครับ ครับพอดีผมสอนรามเป็นรุ่นที่1ครับก็จะตัดสินคัดเลือก150คนเดือนตุลาคมนี้ครับ
แล้ว ตัดสินด้วยอะไรฮะได้อะไรด้วยการโหวตไหม
ใช่ครับก็มีคะแนนโหวตครับมีผลครับ
อย่างนั้นบอก คุณพ่อคุณแม่ไว้เลยนะครับ
ครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพิมพ์ N136 นะครับแล้วก็ส่งไปที่หมายเลข4649888นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
วันนี้ชื่นใจมากครับแฟนคลับศรรามสวยทุกคนเลย
ปากหวานมาตลอดเลยนะครับ มาฟังบทเพลงต่อไปนะครับ
ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นส่วนผสมของแม่และพ่อหรือการตลอดจากท่านเทวดาแค่แวบเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง ผิวนวลสายตามองแล้วเบิกบานมีเสียงหวานให้หูได้ยินแล้วยิ้มย่องให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากสิ่งใจเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยตามองก็ยังแต่ต้องได้ลิ้มความใช้ในเกิดมาช่วยมองครั้งใดของคุณ ก็ได้รับความขอบคุณจากใจ รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงหัวใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ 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 อปฏิโท อปฏิโท สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครน้องเป็นคู่บุญ ยังพอมีที่ยืนหรือไม่ น้องชายหัวใจเธอผมอาจมีสิทธิ์ลุ้น ส่งยิ้มไปสมัครชิงใจคุณเพื่อผมมีบุญได้รับจากคุณมาครอง โยกกันหน่อยแล้ว ลูกสายตามองและเบิกบานมีเสียงหวานให้หูได้ยินและยิ้มย่อง ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกิ่งกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสในตามองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความใช้ไหลเกิดมาใช่มองครั้งใดก็บุญ พอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคนจะสวยสำหรับใครรูปเพียงหัวใจผมมีไว้สำหรับคนเกิดมาใช่มองครั้งใดก็บุญ พอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคนจะสวยสำหรับใครรูปเพียงหัวใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ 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 เอาปฏิโท เอาปฏิโท รักศรรามไม่ต้องกลัวผิดหวังครับ ยังไม่มีแฟนครับ โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามตามวัย ว่าสี่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นทีพี่พอจะมีทางแต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่มา ที่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ ที่จะไรคนมา ก็พาใจพี่ดูสิ พี่ยอมพี่ชีวิตเป็นเดิมพัน หากว่าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยรักรานคิดดูมีที่อยู่ปลอดภัย ที่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ ที่ยังไรคนมาเป็นแฟนจะได้เจอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะก็เหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจทอดร้อนใจ เพราะเธอเฝ้าปรนเปรอปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าสมใจตาย โปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมี เมีย
รับรางวัลจากคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ที่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ ที่ยังไร้คนมาเป็นแฟน จะได้เจอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะก็เหนือใจ เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือข้าวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจทนร้อนใจ เพราะเธอเฝ้าปลนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำ ให้ชมงามน้องเจ้าตรงใจ ตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานนะพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมี เมีย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
เหนื่อยยังครับยังไม่เหนื่อยเนาะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวพบกับรอบต่อไป นะครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจศิลปินในทีมงานต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวพบกันในรอบต่อไปนะครับคืนนี้ดึกมาก
เดี๋ยวขอขัดจังหวะหน่อยพี่
ครับครับ
ขอประกาศงานไหว้ครูนะครับบ้านบัวหลวงการ